สวัสดีฮะวันนี้เรามาเที่ยวสะพานคอแยนะ แต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้เรามาแวะ
แวะคาเฟ่
คาเฟ่อะไรฮะ
คาเฟ่บ้านแม่หวาดคอฟฟี่
คาเฟ่แม่แม่หวาดคาเฟ่คอฟฟี่นะบ้านแม่หวาดคอฟฟี่เดี๋ยวเราเข้าพาไปดูภายในกันดีกว่าวิวสวยมากนะฮะ คาเฟ่ตรงนี้เห็นไหมเห็นวิวสะพานตรงนั้นด้วยนะฮะ วิวสวยงามมาก ชื่อร้านว่า แม่หวาดคาเฟ่ ตรงนี้นะครับ เห็นวิวแบบสวยงามเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงสะพานเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงสะพาน สะพานใหม่หรือสะพานคอแย นะที่สร้างใหม่ นี่คือหาดหาดอะไรนะ ป่าอะไรนะ ป่าลาบาลานะก็จะมีพื้นที่บนนี้ ทุกคนจะมาถ่ายรูปกันบนสะพานทั้งหมดเลยนะครับ บนสะพานทั้งสองฝั่ง สวยงามมากมีนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ ก็จะมาถ่ายวิวทิวทัศน์กัน เมื่อกี้เราเจอ พี่ทหารชุดลาดตระเวนนะครับเราไปขอถ่ายรูปเขาด้วยเดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตให้ดูกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อ
ที่ทะเลสาบพาราบาลาด้านล่างนะครับ มีกิจกรรมการล่องเรือชมเขื่อนด้วยนะครับ เริ่มต้นคนละห้าร้อยบาทนะครับ ไปดูกันได้เลย
เอาละตอนนี้เราจะมาลอง <laughs> ลองกินเขาเรียกว่าอะไรข้าวยำน้ำบูดูใช่ไหมแม่ใช่อะ เอาละเรามาลองดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาไม่ถึงใต้ใช่ไหมมาใต้ต้องกินอันนี้ใช่ไหมฮะ ได้เลยครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
นี่จะเป็นหน้าตาของข้าวยำบูดูนะครับ ก็จะมีข้าวผัดหมี่แล้วก็ผักต่างๆนะครับ รวมผสมปนเดกินพร้อมกับไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีน้ำหวานๆราด รสชาติก็ออกหวานๆแปลกๆอร่อยดีครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสถานีรถไฟแล้วนะฮะมากินข้าวกันก่อนจะขึ้นรถไฟตอนบ่ายสองโมงนะครับ ชื่อว่าร้านทาราซีฟู้ดของดีเมืองยะลานะฮะ ก็จะเป็นร้านที่ ใหญ่โตมากๆเลยทาราซีฟู้ด เป็นร้านยอดฮิตของที่นี่นะทุกคนมาก็ต้องกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารเป็นยังไง สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟยะลา กำลังจะขึ้นรถไฟหนึ่งเจ็ดสองกลับกรุงเทพนะ แต่ว่า รถไฟตกรางที่ลือเสาะ ก่อนจะมาถึงพวกเราขวางทางขวางรางนะครับตอนนี้เราต้องทำไงครับน้องมุก
เอ่อมันจะมีสองทางคือตอนนี้นั่งรอแต่ว่าเจ้าหน้าที่คือเขาก็จะช่วยหาแบบวิธีเขาก็แนะนำแบบว่าให้นั่งไปเปลี่ยนที่หาดใหญ่ใช่ไหม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือนั่งชั้นสามไปถึงกรุงเทพคุณพระ
ถ้านั่งชั้นสามไปถึงกรุงเทพนี่บอกเลยว่าตูดบานแล้วก็ ชั้นสามไม่มีแอร์นะจ๊ะนั่งปกติเลย นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาโทรไปถามรถแอร์ที่หาดใหญ่ก็ไม่มี รถแอร์ที่จะวิ่งมาจาก อ่าลือสอกก็ไม่ได้ติด ขวางขบวนนะ ครบรถมากเรามายะลาครั้งนี้ ตอนนี้ก็กำลัง แก้ปัญหากันอยู่ดูครับ คนที่นั่งชั้นสองทุกคนไปโวยวายกันหมดเลยครับ พอมันติดปัญหาทำให้เดินทางไปไม่ได้นะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วเราจะเดินทางกลับกันยังไงนะครับ
หลังจากที่คุยกันนานสองนานสุดท้ายผลก็คือ
เอาฮะตอนนี้เราก็ได้แก้ปัญหาของการรถไฟนะ จากที่ รถไฟตกราง
จากสู้รบกันมานานแสนนาน
แล้วก็จากที่พวกเราไปโวยวายโดยทีมงานมิงนุ่งคุแล้วก็
แบงค์ยะลา
แบงค์ยาล่า
ด็อกเตอร์แบงค์
แบงค์แบงค์ทานโตดิ
ด็อกเตอร์แบงค์แห่งคานโต
เออแบงค์ทันโต
ดรแบงค์ทานโตนะ แล้วก็พี่ๆหลายคน จนการรถไฟเขาหารถทัวร์มาให้เรานั่งกลับบ้านนะ ซื้อตั๋วรถไฟได้รถทัวร์ ตอนแรกเขาจะให้เรานั่ง รถไฟชั้นสาม กลับบ้าน
ไม่มีตอนแรกไม่มี
ก็เล่นไพ่ไปเลยสิคะ
ตอนแรกเขาจะให้นั่งรถไฟชั้นสามกลับบ้าน แต่ว่าพอไปไปมาๆเขาจะให้คืนตั๋วอย่างเดียว สุดท้ายโวยวายไปโวยวายมา
ก็เนี่ยดูกับพี่เขาเมื่อกี้อ่ะเขาเขาบอกเขาเขาส่งมาให้ดูในไลน์กลุ่มอ่ะให้คืนตั๋วให้แบบหันน้องหน้าไปเลย
เขาเลยเอา รถบัสให้ อืม นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะใช้เวลานั่งกันกี่ชั่วโมงนะครับ ก็นั่งรถทัวร์ยาวๆไป อ่ะ
ปัจจุบันเขาเอา
และแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วครับท่าน
เอาละ หลังจากที่เราได้รถทัวร์มา เราก็นั่งมาได้สักพักนะฮะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งรอ ที่สถานีรถไฟประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการแก้ปัญหาของเขา เราได้รถทัวร์มา สุดท้ายนั่งรถทัวร์มาประมาณหนึ่งชั่วโมง นั่งมาแล้วเป็นไง รถทัวร์น้ำมันหมดครับผม โชคดีมากเลยฮะ รถทัวร์น้ำมันหมด ดีจริงๆ ไม่มีอะไรสุดไปมากกว่านี้แล้ว รถไฟเสีย รถทัวร์น้ำมันหมด เราไปดูครับว่าเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันนี่ ล่าสุดนะ นั่งรอมาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เติมน้ำมันแล้วก็ใช้ได้อีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า จะเจออะไรอีกไหมครับ สุดยอดจริงๆฮะ คลิปนี้เราไปดูกันนะครับ